เอาละครับขึ้นกินแล้วครับตอนนี้โอ้ปลาดุกใหญ่ก็มาอยู่นี่เบิดแล้ว น้ำตื้นแล้วมาร่วมกัน <laughs> เดี๋ยวต้องไปให้อีกฝั่งหนึ่งก่อนครับผม ฝั่งนี้กับรออยู่ครับพี่ รอเสียงเขาอยู่เด้ ถ้าผมมาเพิ่นก็ซ้ำจำเสียงได้นะมาลูกมา กินอาหารครับ น่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้น บ่ได้หนีไกลเลยอยู่แถวๆนี้แหละ เคยอยู่ตรงใดก็อยู่ตรงนั้นครับปลา ปลากระดีนี่เพาะพันธุ์เองครับผสมพันธุ์เองออกหลายขนาด แต่ปลาอื่นนี่ คือขยายพันธุ์อย่างยากอยู่ ผมต้องซื้ออันลูกมันมาเลี้ยงครับ ปลานิลผมมันเอาลงมาล่าสุดบ่เห็นเลย สงสัย ถูกงูบ่จัดการ เพราะว่าเราปล่อยเป็นธรรมชาติเนาะผมก็เห็นงูอยู่มาช่วงหนึ่ง เอาไม้จัดการเพิ่นอยู่มันก็ตีบ่ถูกมันเนาะ ปลานิลเป็นปลาที่ช้านะครับบ่รอดบ่คือปลาตะเพียนปลาตะเพียนนี่มันงูกัดบ่ทัน พูดครับข้าวก็สุกเต็มทงแล้วครับพี่น้อง เห็นแม่มาบอกว่า รถเกี่ยวเขาจะมาเกี่ยวให้วันนี้นะครับ ยังไงก็สิลองถ่ายบรรยากาศการเกี่ยวข้าวไปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ จ้างเขาครับ <laughs> เฮาบ่มี <coughs> ปลาก็ มันก็อยากถอยหลังไปอยู่ทางน้ำลึก แหน่จักหน่อยเพราะน้ำมันแห้งอยู่เลย แต่ก็มากินคือเก่าครับ <coughs> มากินคือเก่า <coughs> มันนี่บ่ได้หดเลยต้นไม้เพราะว่าฝนตก ต้นกล้วยก็คือจังซื่นอยู่ครับ แตกยอดแตกกออยู่ แตกหนออยู่อ่ะเดี๋ยวให้อาหารฝั่งนี้อีกเบิดแล้ว ฝั่งนี้เป็นกลุ่มใหญ่ครับกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่ก็สิกินเร็วจักหน่อย ก็ให้โดยเฉลี่ยก็ วันละ2 ครั้งนะครับบางเทื่อ มีเวียกมีงานไปทางอื่นก็ ให้รอบเดียว <coughs> แค่แต่มันบ่แอวคือหมูครับ <laughs> มันบ่อูดบ่อีด ปลานี่แล้วแต่สิให้มัน <coughs> เอาจอกเอาแหนมาใส่ก็เบิดครับมันกินหมดเลย เอามาเทื่อละถุง ต้องเอาแหนแดงเนาะใส่ จอกแหนผมเกลี้ยงเลยมื้อยังมีอยู่ในมุมนั้นครับ เบิดล่ะ มันเป็นปลากินพืชมันกิน ผักบุ้งนี่แทบจะแตกใบบ่ได้เลย โดนกินเรียบ <coughs> บ่หลายแฮงก็เอาบ่อยู่ จ่องแหน่ก็ได้ ปลาตะเพียนกินคักโพด สิได้มาเกี่ยวข้าวเลาะที่มันกำลังสุกนำหลังอีก กล้วยปลูกเต็มไว้นำท่งอันที่ดินแปลงนี่ก็แตกหน่อแตกหยังหมดแล้วครับ แตกยอด แตกยอด ขออภัย ก็น่าสิรอดแล้วครับ กล้วยหอมผมก็แตกหน่อหลายหลายหน่ออยู่แต่ละต้น แต่เขาเจ้าว่าให้เอาต้นเดียว เอาหน่อมันไปปลูกทางใหม่ แต่ผมมักเป็นความเป็นธรรมชาติครับ ควรจะเป็นกอเป็นหยัง รูปทรงเขาจะงามเป็นกอเป็นหยัง ให้เขาอยู่นำกันครับ เราบ่ได้ปลูกเพื่อพาณิชย์ เราปลูกเพื่องานอดิเรกนะครับ เป็นหมากก็กิน บ่เป็นก็ได้ฮ่มได้ใบ เงียบแล้วท่าน กินอิ่มมันก็ลงเด้ แต่ก็จะขึ้นมากินเรื่อยๆอยู่ครับ ก็จะขึ้นช้าแหน่จักหน่อย มีฝั่งนี้ยังปัวเปียปัวเปียอยู่ มาฝั่งนี้ก่อน ต้องส่ายจักหน่อย ขออภัยด้วยครับเด้อ หว่านปลาหว่านหยังก็ส่ายจักหน่อย บ่จักหน่อยละหลายเติบ <laughs> เอา เป็นธรรมชาติดี ธรรมะดีที่สุด ขึ้นมากินตลอดอยู่ครับ ตัวส่ำประมาณ 3 นิ้วมือครับ 3 นิ้วมือ ปิ้งก็ได้การแล้วละส่ำนี้ แต่อยากให้มันใหญ่กว่านี้นะ ปิ้งตัวเดียวมันกินอิ่มได้หลายคนโลด มันจวดๆ นึ่งใส่ดอกแคจั่งซี้ คักปานหยังครับ เลี้ยงไว้ก็พอได้กินครับพี่น้อง ดีกว่าบ่เลี้ยงบ่หยัง ซื้อเพิ่นตลอดก็บ่ไหว เอา พอมีที่มีทางก็เฮ็ดไปครับ เป็นช่องอัน เพิ่นเลี้ยงเป็ด ไข่เป็ดไข่ไก่ โอ้ย สะออน คุณติ๊กนะครับ ติ๊กอีสาน โคราช สะออนคอกเป็ดคอกไก่เพิ่น เดี๋ยวเดินไปให้อีกข้างหน้า แล้วมีอีกอยู่จุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็บ่ยอมมาหากินเด้ เขาเจ้าเคยอยู่ไส เขาเจ้าก็อยู่ซั่นเด้ ปลานี่ <laughs> แปลกอยู่เด้ครับ โยนลงไปนำ มันก็มีผักกระเฉดครับ ก็ใบหล่อนๆแกแทรกคือกันผักกระเฉด พุทราผมนะครับพี่น้อง ปลูกไว้ปีกายนี่เป็นหมากแล้วครับ นี่สิได้กินแล้วนะครับ เอานี่ ต้นอันนี้นะต้นนั้นแม่พันธุ์เพิ่นนี่ต้นไม้ต้นธรรมชาติต้นนั้นพันธุ์พื้นเมืองมันใหญ่ตัดจังไดก็ใหญ่ขึ้นมาเต็ก อันพันธุ์แท้พันธุ์ที่เราต้องการต้นน้อยๆนี่ มันหากินบ่เก่งคือพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พื้นเมืองบัดสอดแทรกแตกยอดขึ้นมาบัด แย่เลย <coughs> เอามุมนี้นะครับ มันสิมีปลามากินอยู่ กลุ่มที่ย่านตัวใหญ่บ่ไปไกลกันอยู่ทั้งหมดนี้ น้ำใสดีเด้ครับแถวนี้ครับ ดินลูกรังพร้อมกับข้างล่างเป็นดินเหนียวเนาะ ภาษาอีสานก็ดินดาก มันก็เลยใสนะมันบ่มีแร่ธาตุ บ่มีตะกอนหยังเนาะวางลงไปน้ำมัน เพิ่นกินกัน <coughs> ปลาเข็งหน้าปลาหมอผมก็เทลงครับ เอาไว้กินโอ้นปลาค่อน้อยนะครับ เรารอหิ้งฟังนั่น ปลาช่อนครับเพิ่นนี่แหล้วในตัวฉกาจกินปลาน้อย เป็นธรรมชาติมันอยู่นำกัน นี่ครับผลผลิต กล้วยหอมผมนี่ แตกหน่อได้เพิ่มอีกหลายต้นเลยครับ รดน้ำใส่ก็แตกหน่อขึ้นมามันเป็นธรรมชาติ มันเป็นกอแต่การเจริญเติบโตนี่สู้กล้วยน้ำว้าบ่ได้ครับ บังคับปลูกพร้อมกันกล้วยน้ำว้าแตกหน่อแตกต้นมันหลายแล้ว มันเป็นพันธุ์พื้นเมืองเนาะ แต่ว่าไอ้เครือใหญ่อยู่แต่ว่าอันหน่วยบ่ใหญ่กล้วยน้ำว้าผม เป็นอยู่หน้าบ้านครับ ชุดแรกนะครับชุดแรกก็พอดีกินนะครับพอดีกินส่ำกล้วยอันเล็บมือนางบ่ บ่ใหญ่ปานใดโอเคครับปลาก็ลงนะอู้นี่ปลาค่ออีกตัวหนึ่งไม่ปลาค่อน้อยคือหลายแต่บ่เตี้ยปลาเข็งปลานิลผมบ่เหลือ มันก็บืนลงมาจากไหนาเนาะมาอยู่นี่ปลาซิวเบิดเลยนี่ปลาซิวก่อนหน้านี้ปลาซิวหลายๆแสดงว่าปลาค่อมันลงมาจากไหนาแล้วมันจัดการปลาซิวหมดเลย แต่ก็กินปลาตะเพียนผมบ่ได้ดอกปลาตะเพียนผมใหญ่แล้วเออแม่นอยู่ก่อนหน้านี้มีปลาซิวเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ เบิดแล้วบ่เห็นเลยโอเคเด้อครับไอ้น้องครับขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม